หมดยุคจุดยากันยุงกันแล้ว เพราะทำร้ายสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ลองหันมาใช้กระเทียมหน้ากากปิดปากก็ไล่ยุงได้ หลายๆคนมักบอกว่าชอบโดนยุงกัดขณะนอนหลับ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคใหม่ในการไล่ยุง โดยไม่ต้องจุดยากันยุง แค่ใช้กระเทียมไม่กี่หัวก็ได้แล้ว ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก ก่อนอื่นต้องเตรียม 1. กระเทียม 1 หัวใหญ่ หัวที่มีกลีบเล็กๆเยอะๆ 2. หน้ากากอนามัยปิดปาก 1 ชิ้น วิธีทำ 1. ให้นำกระเทียมมาแกะเปลือกออกจนหมด จากนั้นสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ 2. นำหน้ากากอนามัยมาตัดด้านข้างออก เลือกด้านใดด้านหนึ่ง เก็บเชือกที่คล้องหูไว้ ใส่กระเทียมที่สับเป็นชิ้นเล็กๆลงไปข้างในหน้ากาก แล้วใช้เชือกที่ตัดทิ้งเมื่อกี้มามัดตรงปากที่ตัดออก เพื่อไม่ให้กระเทียมตกหล่นออกไปได้ หรือถ้าคุณกลัวกลิ่นกระเทียมจะแรงเกินไป ให้หยดน้ำอบหรือน้ำหอมลงไปในหน้ากาก 2-3 หยดค่ะ 3. นำไปแขวนไว้ตรงบริเวณที่มียุงชุกชุม เช่น หัวเตียง หน้าต่าง ประตูห้องนอนเป็นต้น แค่นี้ยุงก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้แล้ว วิธีนี้ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมและไม่ทำร้ายสุขภาพด้วย เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าง่ายและสะดวกมากๆ อย่าลืมไปลองทำดูค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ